TopMent Thailand สวัสดีค่ะ ปกติแล้วเรามักจะได้ยินกันว่า ชาวต่างชาติถูกแท็กซี่หลอกลวงเมื่อมาเที่ยวที่เมืองไทย แต่สำหรับคลิปนี้แท็กซี่ไทยจะไม่ใช่แบบที่ฝรั่งคิด หรือเคยได้ยินมาอีกต่อไป เพราะแท็กซี่จากต้นเรื่องนั้นเป็นมิตร เป็นกันเองกับผู้โดยสารมาก โดยคลิปนี้แอดจะพาทุกคนไปฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติ หลังจากที่พวกเขาได้ดูคู่รักชาวยุโรปอย่างเอเดนาและดีแลนเก็บข้าวของเดินทางออกจากกรุงเทพเพื่อไปเที่ยวต่อที่เชียงใหม่กันนะคะ เอดีนาและดีแลนได้เผยแพร่คลิปนี้ผ่านทางช่อง YouTube 2Passports 1Dream ตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมา คลิปนี้มีการรับชมจากทั่วโลกมาแล้วมากกว่า 80,000 วิว ไฮไลท์ของคลิปนี้น่าจะอยู่ที่ในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังนั่งแท็กซี่จากโรงแรมเพื่อไปยังสนามบินนั้น เขาทั้งสองคนได้เจอกับคนขับแท็กซี่ที่เป็นมิตรและเป็นกันเองมาก จนเอดีนาและดีแลนต้องออกมาตั้งเป็นชื่อคลิปเลยว่า เราจะไม่มีวันลืมการนั่งแท็กซี่ครั้งนี้ คือในระหว่างทางนั้น พี่แท็กซี่พูดจาเป็นกันเองกับเอดีนาและดีแลนมากๆ แถมให้ชิมผลไม้สุดเปรี้ยวอย่างตะลิงปลิงอีกด้วย ฝรั่งเจอผลไม้สุดเปรี้ยวขนาดนี้เข้าไป สีหน้าและอาการจะเป็นยังไง รับชมได้ที่คลิปต้นฉบับเลยนะคะ แอดแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว และเช่นเคย แอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นของชาว YouTube ที่ได้ชมคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ คนขับแท็กซี่คนนี้ทำให้ฉันมีความสุขมากๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เยี่ยมไปเลย คนขับแท็กซี่คนนั้นก็ดูน่ารักมาก เราก็รักกรุงเทพเหมือนกัน กรุงเทพมีอะไรอีกมากมายให้คุณได้สัมผัส ความคิดเห็นต่อมานะคะ คนขับแท็กซี่ตลกมาก แถมคุณทั้งคู่ก็ยังตลกไปกับเขาอีกด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ บอกตามตรงเลยว่า ผมรักกรุงเทพมาก ไม่ว่าทริปเที่ยวเมืองไทยของผมจะสั้นหรือยาวแค่ไหน ผมก็จะต้องแวะที่กรุงเทพทุกครั้ง แวะเพื่อพักผ่อนและสนุกไปกับชีวิต ผมแทบจะรอไม่ไหวที่จะได้กลับไปที่เมืองไทยในเร็วๆนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ กรุงเทพคือเมืองที่มีการเปลี่ยนแปลง และพัฒนาตัวเองให้มีความทันสมัยอยู่ตลอดเวลา แต่เมืองเมืองนี้ก็ยังคงให้ความรู้สึกและสัมผัสได้ถึงวัฒนธรรมในแบบดั้งเดิม มีสิ่งใหม่ๆผุดขึ้นมาทุกปี จากอาหารข้างทางสู่การขึ้นไปนั่งกินอาหารบนชั้นดาดฟ้า มีทั้งรถไฟฟ้าและเรือโดยสาร ผมหวังว่าการขยายตัวของรถไฟใต้ดิน จะทำให้มีสถานที่ใหม่ๆ ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเกิดขึ้นอีกมากมายในกรุงเทพ มันตื่นเต้นมากที่ได้เห็นคุณทั้งสองคน พากันท่องเที่ยวไปรอบๆแบบนี้ และดีใจมากที่เห็นคุณทั้งคู่กลับมาเที่ยวที่เมืองสวรรค์ เมืองแห่งนางฟ้าแห่งนี้อีกครั้ง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผลไม้นั้นได้สร้างอะดรีนาลีนให้กับคุณ ตามที่คนขับแท็กซี่บอกหรือเปล่า กรุงเทพเป็นหนึ่งในเมืองที่ดีที่สุดจริงๆ ผมหวังว่าผมจะได้ไปเที่ยวที่นั่นบ้างในเร็วๆนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ยอมเลย กรุงเทพคือเมืองที่น่าอัศจรรย์ของจริง ความคิดเห็นต่อมานะคะ เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง กรุงเทพคือเมืองที่ดูแล้วมีความอบอุ่นเป็นพิเศษสำหรับฉันเสมอ ฉันไม่ได้ไปที่นั่นตั้งแต่ปี 2018 แต่ตอนนี้ก็ใกล้จะได้ไปที่นั่นแล้ว เจอกันปี 2023 ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันชอบวิธีการนำเสนอวิวทิวทัศน์ และวัฒนธรรมของดินแดนแห่งรอยยิ้ม ในแบบฉบับของพวกคุณมาก ขอบคุณที่แชร์นะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ สวัสดี เอเดนาและดีแลนด์ ผมชอบดูการเดินทางท่องเที่ยวในกรุงเทพของพวกคุณมาก และรอคลิปการเที่ยวที่เชียงใหม่ของพวกคุณอยู่นะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันก็รักกรุงเทพเหมือนกัน และฉันก็รู้ว่ามีหลายๆ คนที่ไม่ชอบเมืองนี้ แต่สำหรับฉัน ฉันอดใจรอไม่ไหวแล้วที่จะได้กลับไปที่นั่นอีกครั้ง หลังจากต้องเว้นช่วงไปนานกว่า 3 ปีแล้ว รักเมืองไทยจังเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ รักคุณทั้งคู่มาก ตอนที่ได้ชิมผลไม้รสเปรี้ยวในแท็กซี่คันนั้น สีหน้าของพวกคุณมันประเมินค่าไม่ได้เลยนะ ขอให้เดินทางโดยปลอดภัย เที่ยวเชียงใหม่ให้สนุกนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ตอนแรกได้เห็นรูปหน้าปกของคุณ ฉันคิดว่ามันจะต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นในระหว่างที่คุณนั่งแท็กซี่ และมันก็ทำให้คุณร้องไห้ พระเจ้า มันกลายเป็นเรื่องตลกไปซะงั้น ความคิดเห็นต่อมานะคะ คนขับแท็กซี่ในไทยบางคนมักจะกินผลไม้นี้เวลาที่พวกเขากำลังขับรถ ผลไม้นี้เรียกว่าตะลิงปิง เมื่อพวกเขาได้กินเข้าไปแล้ว มันทำให้พวกเขาตาสว่าง ไม่รู้สึกง่วงขณะขับรถ ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ พี่แท็กซี่สุดยอดครับ ขอบคุณแทนคนไทยทุกคนครับ พี่น่ารักมากครับ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด และต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลที่ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ